อยากกินเหล้าต่ออ่ะ โยโย่
เอาเหล้ามาไม่กงไม่กินมันแล้ว จ้า เอ้ย ถ้าตัวเป็นอย่างนี้
เสียงอะไรนักหนาเนี่ย
จะไม่ฟังใช่ไหม
ไม่ฟัง
ตัว เห็นนี่ไหม
บอกแล้วว่า สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ในช่อง jasmio Channel นะคะโอ้โหต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อกี้ก็คือถ่ายคลิปไปแล้วแล้วคือลืมกดอัดค่ะคือโง่แบบโง่แท้แล้ว ตอนนี้ก็คือเจียออกมาเที่ยวกับข้างนอกกับเพื่อนใช่ไหมคะก็คือ1ปีเนี่ยเราจะมีวันเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนเป็นอิสระก็คือ3วันนะคะเราสามารถไปเที่ยวข้างนอกได้นะคะทุกคนไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมมอสถึงไม่มาด้วยนะคะก็คือเราออกไปเที่ยวข้างนอกค่ะทุกคนต้องบอกทุกคนก่อนนะว่าเจียเป็นคนไม่ดื่มนะคะแม้กระทั่งเหล้าหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะไม่ดื่มเลยนะคะจะกินแต่น้ำเปล่านะคะแต่จะเป็นสายที่แบบเมาดิบเมาดิบอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนแล้วก่อนที่เจียจะเข้าบ้านเนี่ยเจียก็จะไปแกล้งมอสนะคะว่าถ้าเจียแบบออกไปเที่ยวกับเพื่อนข้างนอกกับเพื่อนมาใช่ไหมแล้วก็กลับมาบ้านปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วถ้ามอสเห็นเจียเมาเหมือนลำยองเนี่ยมอสมันจะทำยังไง นี่ต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้ก็คือแต่งหน้านะคะดูอีเฮ้ยไม่ได้กดอัดแม่งเอ้ยเซ็งก็เลยแต่งหน้าแดงๆอย่างนี้เลยนะคะดูอันนี้คือแต่งหน้านะคะดูนะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าถ้ามอสเนี่ยมอสอยู่ข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงไปค่ะทุกคนก่อนที่จะลงไปหาผู้ชายนะคะเราก็พลาดไม่ได้นะคะทุกคนเราต้องเป็นคนที่ตัวหอมอยู่ตลอดเวลานะคะนี่นะคะวันนี้นะคะเจก็จะฉีดน้ำหอมของ Jasmine นะคะเป็นตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์ของเจียเองนะคะกลิ่น Sexy Love นะคะฉีดแล้วคือแบบว่าผู้ชายก็จะแบบว่าเข้ามายั่วยวนมากเวอร์นะคะตัวนี้นะคะเป็น Eau de Parfum เลยนะคะก็คือหอมยาวนาน12ชั่วโมงเลยนะจ๊ะถ้าใครอยากได้นะคะทุกคนสามารถคลิกไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะใครที่เห็นคลิปนี้นะคะเจียให้ไปเลยนะคะราคาพิเศษพิเศษแบบสุดๆไปเลยนะคะจากปกติแล้วเจียขายราคา390 บาทวันนี้ให้แค่100คนเท่านั้นที่เห็นคลิปนี้นะคะราคา150 บาทนะคะแคปแล้ว add ไลน์ตรงนี้ไปบอกแอดมินเลยนะคะว่ามาจากคลิปนี้150 บาทนะคะให้แค่100คนเท่านั้นนะจ๊ะรีบๆนะคะไม่รู้นะคะว่าของดีมันเป็นยังไงถ้าลองแล้วก็จะติดใจค่ะไปค่ะ นี่คือหลักฐานกระเป๋าแต่งหน้าของเรานะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราแอบเข้าบ้านนะคะ ดูหน้าเจีย แบบแดงมาก ดูดิแดงแบบแดงสุดๆเลยไปค่ะทุกคน
1 hour later.
เทนทุกคนตอนนี้นะคะเจียอยู่ในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ลืมบอกทุกคนไปค่ะว่านี่เพื่อนเจียนะคะลืมเหล้าไว้หลังรถค่ะเป็นโอกาสดีโอกาสงามจังเลยมันรู้ว่าจะแกล้งผัวยังไงก็ไม่รู้อ่ะตอนนี้นะคะมอสก็เล่นเกมอยู่บนห้องนะคะตอนที่เราออกไปอ่ะก็คือเราจะทำการตกลงกันไว้นะคะว่าออกไปได้1คนอีกคนนึงก็ต้องเฝ้าบ้านและคืออันนี้คือเป็นปกติของมอสเลยที่มอสจะเล่นเกมรอเจียนะคะก็คือผัวที่แสนดีก็คือเล่นรอ เมียอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มปฏิบัติแผนการของเจียกันเลยนะคะว่าสนุกแค่ไหนนะคะไปค่ะ นี่มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการปฏิวัติมอสกันเลยค่ะไปค่ะ อยากกินเหล้าต่อค่ะ โยโย่ เอาอีกค่ะ อุ้ย โอ้อะไรเนี่ยอะไรอ่ะเต้นบนโต๊ะแม่งเลย เตอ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  อ้าวอันนี้ใครลูกแม่จ๋าใช่ไหมลูกแม่จ๋า กอดลูกแม่จ๋าหน่อยโอ้อ้วนจังเลยอ้วนมากเลยอ้วนที่สุดเลยฮะเพื่อนว่าไงเพื่อนโอ้ย มาทุกคนเราต้องเปิดเพลงแล้วเพราะว่าตอนนี้มันไม่ลงมานะคะ บ้านเอาเพลงอะไรดีลูกไปไหม สงสัยเพลงนี้ไม่โดนต้องเปลี่ยนเพลงใหม่เพลงนี้รับรองลงมาแน่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
กวนตีนขมับแม่ง
น้องอยากกินเหล้าต่อพี่ขอหน่อยได้ไหมหนึ่งเป๊กไปเลย
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
ตัว
โอ้ยมันต้องมาเรียกตรงๆตัวได้ไหมชื่อเจียเว้ยไม่ใช่ชื่อตัว เข้าใจไหม
ตัวอย่าเมาเลอะเทอะดี
ไม่งั้น แล้วพี่เป็นใครเนี่ยมาสั่งเนี่ยฮะงอนแล้ว
งอนกูด้วย
เฮ้ย จะเต้นจะฟังเพลง
หมายังเอือมเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เจิดเอ้ยเจิด
ถ้ากินแล้วเป็นอย่างนี้เขาจะไม่ให้ไปอีกแล้วนะ
โอ้ยแล้วถ้ากินแล้วไม่เมาแล้วจะกินทำไมฮะถามหน่อยเถอะบอกให้ไปเอาแก้วมาสองแก้วแล้วมานั่งด้วยกันเถอะเดี๋ยวหนูจะไปเอาเองไม่ต้องพูดไม่ต้องเล่นห้ามขยับห้ามหายใจ
เออ เออตัว
โอ้ย
ที่รัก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 
อย่าไปยัง เข้าไป แล้ว
เฮ้ย เอาเหล้ามาไม่กงไม่กินมันแล้ว สภาพเนี่ย
นี่มาบ่นอะไรเนี่ยฮะ
เหมือนลำยองเลยแล้วใครขับรถมาให้เนี่ย
ขับเองซื้อ38
ที่เหลือเราก็เหลือซะเยอะเลย มึงยังไปได้สักแค่ไหน
โอ้ยทำไมสนุกอ่ะ
คบกับมึงมา 7 ปีในครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย
ดีวะ โอ้ย
เอา
ไปซื้อไป
คงไฟนะเว้ย ตัวมันซักตัวมันซักไม่ออกนะเจีย
จะเหนื่อยเหรอ
เอา สภาพมึงนี่โดนหิ้วปีกนี่ขนาดนั้นละตัวนอนดีๆก่อน
โดนหิ้วปีกว่ะ
นอนดีๆแฟนพี่คือใครครับ
จำไม่ได้อะ
อ้าวไอสัตว์ กูผัวมึงนะ จำแฟนไม่ได้ด้วย เดี๋ยวมึงสั่งมามึงเคลียร์แน่
กลับแล้วบ้าน
มึงก็อยู่ที่บ้านเนี่ย
คิดถึงหมา
โอ้ย
ป้านแล้วบ้านที่ไหนอะ ป้าน
อย่าเฮ้ย อ่ะ เชี่ย บวกด้วย
เหนื่อยจัง
ไอ้สัตว์เลย เละ
เหนื่อยจังนี่เนี่ย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ปะขึ้นห้อง
โอ้ยไม่ได้แฟนจะด่า
ห่วงเนื้อห่วงตัวด้วยเอ๊ะขอจับหน่อยได้ไหมล่ะ
โอ้ยไม่ได้ไปเลย
พี่ครับพี่ไหนๆพี่ก็ไม่มีแฟนแล้วผมขอจับหน่อยได้ไหม
ไม่ไม่ไม่
ขอแตะอ่างหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ขอจับตูดหน่อย
จะบ้าหรือไง
พี่อย่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตัว
ไม่อย่าเรียกเขาว่าตัว
กูเนี่ยมอสเนี่ยไอสัตว์ลุกขึ้นมา
ออกมาได้ไงเนี่ย อ้าวใครเนี่ย ไม่ได้ออกไม่ได้เลยนะ
โอ้ยไอ้ยี่เหยียบอ้วกได้เนี่ยไอสัตว์เอ้ย
โอ้ย ไม่ได้ ไม่
เจ็บ
ไปไหน พี่จะป้อนหนูเหรอโอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยตัวอยู่เฉยๆ
โอ้ย
โอ้ย อยู่เฉยๆเลย
โอ้ยนมออกนม
นมอะไรล่ะมีใครอยากจะดูมึงที่ไหนล่ะ
นม อย่าออก
เอากูปิดให้ก็ได้อะไป
โอ้ยไปไหนเนี่ย
ไปนอนดิโอ้โหตัวมันอย่างควาย
โอ้ ย โอ้ยอ้อมกลิ่นคุ้นๆอะ
เฮีย เหนื่อย
ทุกคนตอนนี้นะคะมอสนะคะมันก็อุ้มเจียมาบนที่นอนแล้วนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจียจะทำเป็นแบบว่าเหมือนแบบว่าฉี่ราดที่นอนอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> แม่งโคตรฮาเลยว่ะโคตรฮาหาพามากเลยอ่ะเอ้ยคิดไม่ฝันว่าแฟนตัวเองจะแบบว่าจะแบบกวนตีนขนาดเนี้ยทุกคนไปค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ขออนุญาตเอากล้องไปซ่อนก่อนนะคะค่ะ
เมาแล้วมาอ้วกอะไรอย่างนี้วะ ใครพามันแดกวะเนี่ย ผมไม่ได้เจอเพื่อนมา10 ปีแล้วไงฮะเปิดยังไงเนี่ยไอ้เครื่องเนี้ยอ๋ออยู่นี่ เออดีนะมีเครื่องนี้ไม่งั้นกูตายแน่เลย ใช้ง่ายใช้สบาย มันออโต้เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเองว่ะ เอออย่างนี้ดิ โอเค Power off ไปเคลียร์กับเมียกูก่อน ตัว
เที่ยวแล้ว
ตัว
เที่ยวแล้ว เที่ยวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เที่ยว
เฮ้ย
เที่ยว
โอ้ยตัว
อุ้ยเสียงอะไรเนี่ยมันเข้าหูเนี่ยปิดดิ
ทำไมตัวเยี่ยวแตกเงี้ย
ก็ปวดฉี่ดิ
แล้วทำไมตัวไม่ลุกไปฉี่ถ้าตัวเป็นอย่างนี้
เสียงอะไรนักหนาเนี่ย
จะไม่ฟังใช่ไหม
ไม่ฟัง
โอเค
ไปอีกได้ไหม
ไม่ไปแล้ว
เอาโคไปสเกตตัวเอโจกะว้าวว้าวว้าว
เคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าเกิดมาเพื่ออะไร
เจีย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 มันจะเละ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 นั่งลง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 
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
ตัว เห็นนี่ไหม
พูดไม่ฟังเลยนะ
จะฟังไหม
น้องเจ็บ เจ็บโอ๊ย โอ๊ยเจ็บอ่ะ เจ็บจังเลย
อีตอแหล
ถ้าตัวยังขัดขืนเขาอยู่นะเขาจะถอดกางเกงตัวตอนนี้เลยนะ
อย่า
ตัวเปลี่ยนเสื้อผ้ามานอน ต่อไปกูจะไม่ปล่อยให้มึงไปอย่างนี้อีกนับหนึ่ง
สอง
โอเคงั้นนอนคนเดียว
อุ้ยไปไหนอ่ะโอ้ย พูดไม่ฟังเลยนะอยากได้แฟนใหม่อยากได้แฟนใหม่
ไอ้สัสอย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ตบปากเลยนะ
อ๋อ
พูดอะไรตบปากตรงนี้นะ
พูดอะไรอยากได้แฟนใหม่ไง
ตบปาก
อู้อู้อู้โอ้ยเจ็บจังเล
มึงปัญญาอ่อนตัวอย่าทำอย่างนี้
ย ทำอย่างนี้อีกได้ไหมอ่ะ เมาแล้วอ่ะ
เร็วๆมา
ว้ายอย่าเปิดนมเขา ตัวจะแอบอะไรเขาเนี่ย
มึงเป็นคนเมาหรือมึงเป็นคนบ้าเนี่ยฮะ
นี่รู้แล้วเวลาเขาเมาตัวก็กะจะเอาเขาตลอดเลย
มึงจะทำอะไรเนี่ยมึงสั่งเมาแล้วเหรอ
กูเมาที่ไหนล่ะ
อ้าว
คิดว่ากูเมาเหรอ
แล้วฉี่แตกเนี่ย
น้ำเปล่า
อ่ะแล้วเหล้าล่ะ
หลังรถ
แล้วทำไมหน้าแดง
แต่งหน้า
แล้วจะแกล้งมาทำไม
เอ้าก็อยากรู้ไงว่าถ้าสมมติว่าตัวมีแฟนแบบเขาแล้วถ้าเขาเมาเนี่ยร้อยวันพันปีตัวก็รู้ว่าเขาไม่เคยกินเลยแล้วถ้าเขาเมาเต้นเด้อเด้อเด้ออย่างเงี้ยตัวจะทำไง เขาบอกท่านผู้ชมนะ
ถ่ายคลิปเหรอ
ไม่ไป เขาจะบอกท่านผู้ชม
ว่า
ว่าตัวจะตีเขา
เขาทำอะไรเนี่ย แล้วตัวเมาสภาพ
แล้วตัวปลดกระดุมเขาทำไม
มึงเป็นคนบอกให้กูปลด แต่ว่าตัวจะมาถ่ายคลิปทำไมตัวจะเอาเมาคืนเขาที่เขาเอาพนักงานมาแกล้งเมาอย่างเงี้ยนะ
อยากรู้ว่าถ้าเป็นเขาบ้างตัวจะรู้สึกไง
รู้สึกอะไรนะมันนานๆทีหรือเปล่าว่า1 ปีแค่3 ครั้งเงี้ยที่ตัวแบบว่าได้เที่ยวกับเพื่อนเขาก็ดูเขาก็คิดว่าวันนี้ตัวน่าจะสนุกกับเพื่อนเกินไปอ่ะ
เหรอสนุกเกินจนลืมตัวอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ใครชอบที่นี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
พูดเลยนะ
อยากกินหมูสับ